โอเคครับ ก็เรากำลังเดินทางจากโรงแรมนะครับ ไปสนามพีระเซอร์กิตนะครับ เพื่อเราจะทดสอบยางทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัวแรกคือ PIRELLI นะครับ ตัว Scorpion เอ ที Plus นะครับ ตัวนี้เป็นยางสำหรับรถ พี พี วี ตระกูล Off-Road นะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นยาง PIRELLI Cinturato Rosso นะครับ ตัวนี้เป็นยางสำหรับรถบ้านนุ่มเงียบ ซึ่งจริงๆเนี่ยทริปเนี้ยที่ผมตั้งใจมา ส่วนตัวผมอะผมชอบอะไรที่แม่งแปลก ซึ่งมันมีความแปลกของยางตัวหนึ่งเว้ย มันชื่อยางว่า Seal Inside ตัวนี้มันเป็นยางที่สามารถปะตัวเองได้ เฮ้ย มันคือโลกใบใหม่ที่ทุกคนน่าจะอยากรู้จัก เอาตรงผมไม่เคยได้มีโอกาสได้ทดสอบยาง PIRELLI ได้แหละนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณบริษัท PIRELLI Thailand ด้วยนะครับ อ่าว่า พาเรามาดูยางระดับโลก ต้องบอกเลยว่ายาง PIRELLI เนี่ย ถ้าใครเคยใช้นะครับ ในตระกูลรถมอเตอร์ไซค์ ยางเขาโด่งดังจนเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ส่วนยางในประเทศไทยยางรถเก๋งนะครับ ก็เป็นยางที่มีคุณภาพดี ราคาสูงจนบางคนรู้สึกว่ามันแพงเกินไป ก็เลยทำให้บางคนอาจจะไม่ได้ใช้เขา แต่แน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่า PIRELLI เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นยางที่ติดอันดับหนึ่งในสามของโลกแล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอเดินทางไปที่สนามก่อนดีกว่านะครับ ไปกันเลย โอเคครับ เรามาถึงสนามพีระกันแล้วนะครับ ใน station ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราไปลองยางตัวนี้บนรถ Fortuner เห็นรถดีกว่าที่ผมใช้เลยนะครับ รถช่วงล่างเดิม ล้อเดิม ยาง PIRELLI Scorpion เอ ที Plus นะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยขับรถทางขึ้นวุบวิบากเนี่ย รถวันนี้ที่ผมเอียงเนี่ยนะครับ ถ้าตั้งฉากมันคือ เก้าสิบ องศาเนาะวันนี้เราแม่งอยู่กันประมาณ เจ็ดสิบ กว่าองศา เขาบอกให้ผมสไลด์หญ้า คำว่าสไลด์หญ้าคืออะไร คือ ให้มึงเห็นหญ้าแล้วมึงขึ้นไปเลยอ่ะ ซึ่งปกติเนี่ยยางถ้ามันกระกุยไม่ดีอ่ะ เวลามึงสไลด์หญ้าขึ้นไป ยางไม่จะลื่นแบรบ ซึ่งไอ้บ้านี่แม่งไม่ไม่แบรบเว้ย ผมนี่แบบว่าไอ้เหี้ยคว่ำก็คว่ำอ่ะ แล้วเวลาแม่งลงน้ำไปแม่งมีทั้งน้ำแม่งเป็นน้ำแม่งให้กระโดดลงไป ตุ้ม ตุ้มเสร็จ รถนี่เลอะคราบเลยครับ ต้องมีขี้โคลนติดยางกูแน่นอนขอให้ผมเหยียบเลยสลัดสลัดขี้โคลนทิ้ง แฟด เสร็จกลับมาจอด ทรายเซยกวดที่อะไรหายไปหมดเลย ไอ้พวกหินพวกนี้มันจะไปดีดรถคันอื่น ซึ่งอันเนี้ยมันไม่เจอปัญหานี้นะครับ ยาง station ที่แรกบอกเลยว่าโคตรชอบ โอเค มาต่อที่ฐานที่สอง ฐานที่สองน่ะต้องบอกเลยว่าเป็นฐานที่ ผมเนี่ยรอ รอการมาทำคลิปเพื่อมาฐานนี้นะครับฐานนี้เป็นฐาน Seal Inside ยางตัวนี้ออกแบบมา ผมโคตรชอบและแม่งตรงตามที่ผมพูดไว้เป๊ะเลยคือทุกคนคิดว่ายางประเภทนี้ Seal Inside แม่งผลิตมาเพื่อค่ะ อ่ะให้ลองคิดดู ผมเชื่อว่าทุกคนแม่งตอบเหมือนกันผู้หญิง คุณพ่อคุณแม่เรา คนที่เขาไม่ได้เป็นคนแต่งรถ แต่เขาเป็นคนที่กูไม่อยากปะยาง กูแค่ซื้อรถมาเพื่อการเดินทางแม่งมีตะปูห้าตัววางอยู่ตรงฐานน่ะแม่งจิ้มปักปักปัก เข้าห้าดอกกันนะเว้ยปักปักปักเข้าไปปั๊บ ให้คนขึ้นไปขับรถเลย เชี่ยแม่งเป็นโลกใบใหม่ของกูเลยว่าเชี่ยทำได้ไงวะ คือคนที่ไปลองอ่ะแม่งงงกันหมดเพราะมันงงจริงๆเว้ยคือมันเป็นจุดที่ ที่ยางแม่งสมานแผลตัวเองได้เรากำลังอยู่บนรถนะครับ <coughs> ก็พี่เขายอมรับนะครับว่าเขาแอบไปปะยางมา <laughs> ไม่ใช่หยอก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  นะครับก็อันนี้ปัจจุบันหน้าสามสิบเอ็ด หน้าซ้ายสามสิบเอ็ดหน้าขวาสามสิบสองก็ต้องพี่เขาบอกว่าหน้าหน้าขวาฉันมีรูสิบห้ารูแล้ว โคตรเอาสิบห้ารู หลังขวาสิบรูไปแล้ว
ใช่ครับก็ลง
ซึ่งยางตัวนี้ถ้าเปรียบเสมือนร่างกายคนเรานะก็คือเวลามันพึบโดนตะปูมันปรับเข้าไปนะ หนึ่งถ้าเราดูเนื้อยางนะด้านในของยางนะ seal inside คือภายในของยางเขาเว้ยเขามีเนื้อซีลอยู่ แม่งชื่อแม่งโคตรชัดเลย seal inside ก็คือด้านในนะครับก็คือง่ายๆเลยทุกคนยางเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน้าสัมผัสถนนนะ หมายความว่าแปดสิบเนื้อเนื้อสัมผัสร้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างๆคือไหล่ฉะนั้นหลายๆคนชอบถามมาในเสมอว่าไหล่เนี่ยสามารถปะได้ไหมยาง Seal Inside มันยังไม่ให้คุณไปสมานแผลตรงไหล่เลยเพราะไหล่ยางเนี่ยเขามีหน้าที่ไว้รับโครงสร้างของน้ำหนักรถ นะครับฉะนั้นหน้ายางเนี่ยไอ้บริเวณแบนๆที่มันติดกับพื้นเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือพื้นที่ของ Seal Inside ฉะนั้นเนี่ยสิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าถ้าตะปูคุณโดนพื้นที่ Seal Inside แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามึงโดน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาตรงมึงซวยอันนี้พูดกันแบบเปิดๆเลยนะครับและการที่คุณใส่ยาง Seal Inside แล้วคุณโดน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปักเข้าไปปั๊บ ยางคุณจะไม่แบนไว้ผมได้คุยกับทางวิศวกรของทางบริษัท PIRELLI เขาบอกว่ายังไงก็ควรจะปะแต่ว่าเอาไว้ปะในอนาคตก็ได้วิธีการปะยางก็ต้องเป็นวิธีการปะจาก ในออกนอกซึ่งการปะยางเนี่ยการปะยางแบบในออกนอกเนี่ยในปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่มันก็ออกแบบมาคือดึง Seal Inside ออกแปะปั๊บแปะกลับไปที่เดิม นี่คือสิ่งที่ต้องทำเหตุผลฟังมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเออพี่โหนกทำไมทำไมก็ในเมื่อคุณซื้อ Seal Inside แล้วอ่ะมันคืออะไร ก็อย่างที่ผมบอกแหละ เวลายางคุณโดนประนะฮะหรือโดนของแทงเข้ามา พื้นที่คุณเข้ามาในบริเวณ Seal Inside แล้ว แต่กลับกันเนี่ยบริเวณที่น้ำอ่ะที่มันจะวิ่งเข้ามาในเส้นยางได้เนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างยางเนี่ยไม่ได้ดี ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำให้รถมัน perfect ก็คือใช้ Seal Inside เจออุบัติเหตุก็ไปปะด้วยวิธีใช้ดอกเห็ดย้อนศร รถคุณก็จะเป็นยางปกติเหมือนเดิมเลย อันนี้ชอบมากเลย station นี้นะครับ เป็น station ที่ สอง มาสุดท้ายที่ station ที่ สาม อย่าง Cinturato Rosso เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ออกแบบมา ฆ่าตัวเก่าหรือพัฒนามามาทดแทนตัว พี วัน ตัวเก่า ดอกยางจะคล้ายกับ พี วัน แต่เป็นดอก asymmetric ที่มียางลักษณะ ห้า ร่องรีดน้ำ มีร่องกลางออกมาด้วยเฮ้ยแม่งดูล้ำมากนะไอ้ร่องกลางเนี่ย ซึ่งถ้าคุณดูดอกยางดีๆเนี่ย ร่องกลางอ่ะเวลามันวิ่งมาเสร็จ มันจะสามารถช่วย ดึงน้ำวิ่งย้อนกลับมาในเส้นยางทางนอกได้อีก ซึ่งหมายความว่าน้ำเนี่ยมีทางไปไว้ ฉะนั้นยางบางตัวเนี่ยน้ำมึงรีดได้จริง แต่น้ำมึงไม่มีทางออก แต่ยางตัวเนี้ยมันสามารถรีดน้ำออกไปเลยได้เลยในทีเดียว โอ้ ผมรู้สึกประทับใจนะ เพราะว่าวันนี้ ผมขับรถ Camry นะผมได้มีโอกาสได้ลอง Toyota Camry ใส่ Cinturato Rosso โอ้โห น้ำกูเข้า แปดสิบ เลยครับทุกคน วิ่งไปปั๊บเหยียบปั๊บกุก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  ยี่อยู่เลยอ่ะ ไม่สะบัด ไม่ดูอันตรายเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ในน้ำมึงเหยียบเบรกอยู่เนี่ย แล้วรถเป็นขับหน้าเนี่ยนะครับ กลับกันอีกตัวหนึ่งตอนวิ่งถนนแห้งมาบ้าง แล้วเบรก โอ้ถ้าเปียกดีแห้งไม่ต้องคุยทุกคน แม่งล้ำดีมากๆ ฉะนั้นแล้วเวลาไปลองอย่างพวกเคส slalom ผมได้ขับ slalom ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ย มึงเป็นยางนุ่มเงียบเหรอวะ ถามตัวเองเลย นี่มันเป็นยางนุ่มเงียบเหรอ ที่ให้คุณสมบัติการยึดเกาะถนนที่ดีอีก อ๋อ ขี้โกง แอบดูขี้โกงตัวนี้นิดนึง ก็ต้องมาดูว่าตัวนี้จะเปิดตัวในราคาแต่ละไซส์ราคาเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนว่า วันนี้ผมมารีวิวยางทั้งหมด สาม ตัวเนี่ย เราไม่ได้บอกราคาเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยว่าราคายางบางตัวแม่งจะเปิดตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ละไซส์ใครอยากได้ไซส์อะไรก็ลองสอบถามทางใต้ข้อความมาละกัน เพราะว่ายางบางตัวยังไม่เข้าประเทศเลย แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าหลายๆคนแม่งเล็งอะไร Seal Inside ทุกคนดู Seal Inside ซื้อไปให้เมียใช้ <laughs> มันจะประมาณนั้น ซึ่งเป็นอีกโลกใบหนึ่งแล้วกันที่เราได้มีโอกาสได้ได้มารีวิวยางแล้วก็มามีความรู้เพิ่มทักษะของการ ให้ข้อมูลลูกค้าแล้วกันนะผมผมอยากให้ให้ทุกคนมองแบบนี้นะครับคลิปของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะต้องบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนมารู้ว่าเรามาลงยางจริงๆแต่ตัวที่เราขับมาเนี่ยก็เป็นยาง PIRELLI เอ ที Plus วิ่งไปกลับมาตอนวิ่งมาก็ขับมากับตากล้อง ร้อยเจ็ด ร้อยหก ร้อยหก ร้อยเจ็ด ก็ก็โอเคนะก็เป็นยาง all terrain อ่ะมันไม่ได้มีความเงียบที่เยอะอยู่แล้วแต่ถามว่าดังเท่าแบรนด์อื่นๆไหม บอกเลยไม่ดังว่ะ ไม่ดังอันนี้ใช้ส่วนตัวเนี่ยกำลังวิ่งกลับก็รู้สึกขับมาใส่ช่วงล่างมาด้วยใส่ล้อยางเปลี่ยนล้อใหม่ด้วย ขับโคตรดีเห็นแล้วโคตรนุ่มเลยนะครับต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแชร์เพื่อนๆว่าทุกอย่างที่เราเอามาให้เพื่อนๆเลือกสรรที่ร้าน P สองพันสิบสามเนี่ยเรามีการคัดสรร product สินค้าทุกอย่างไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากขายอะไรก็ขายอยากรีวิวอะไรก็รีวิวผมบอกตรงๆว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยไม่ได้มีคนมาจ้างผมรีวิวนะแต่เราเราอยากมีความรู้เว้ยเพราะว่ามันคือประสบการณ์ทุกอย่างของการทำธุรกิจไม่ใช่ว่าวันนี้เราเป็นคนที่เก่งเราเจอโอกาสเราก็อยากพยายามหาความรู้และแบรนด์เนี้ยเขาก็ได้โอกาสเชิญผมมาแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ขายยางพอสมควรแล้วก็อยากรู้จักแบรนด์ยางให้เยอะและเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันกำลังมีเข้ามาบนโลกใบนี้นะครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปและชอบแล้วกันเนาะก็อยากจะฝากให้ subscribe นะครับอยากให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือติดตามช่อง P สองพันสิบสาม ดูแล้วกันนะครับว่าเราจะมีทริปมีอะไรมาอีกนะครับส่วนใครอยากให้เรารีวิวสินค้าตัวไหน Product แบรนด์อะไรหรือของประเภทไหนก็ลองทิ้งใต้ข้อความมาละกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หนุ่มบาสิบสามด้วยนะครับสวัสดีครับ
โคตรดี